สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่องนิติสรพาไปดูนะครับ จริงๆวันนี้ก็เตรียมคลิปที่จะพาไปดูอะไรบางอย่างแล้วนะครับ แต่บังเอิญมีข่าวด่วนเข้ามานะครับ น่าจะเป็นข่าวใหญ่ เราก็เลยขออนุญาตเอา รูปภาพข่าวแล้วก็ข่าวตัวเนื้อข่าวจากสมุทรปราการบ้านเรามา สาเหตุที่เอามาเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย เราเองก็วิ่งผ่านมาทางนั้นพอดีนะครับ แล้วก็จอดดูแต่ว่าก็อยู่ใน พื้นที่ควบคุมนะครับ ก็เลยไม่สามารถจะเข้าไป ใกล้ได้นะครับ ก็ เท่าที่เห็นก็คือมี รถจากหน่วยกู้ภัยเนี่ยนะครับ น่าจะ20กว่าคันนะครับ10กว่าคันบวกแล้วที่เห็นก็คือที่เราเห็นก็มีรถดับเพลิง2คันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ก็ยังส่งข่าวกันในไลน์เนี่ยนะครับ ว่าเพลิงเนี่ย ไฟไหม้เนี่ยยังไม่สงบนะครับ น่าจะมีผู้บาดเจ็บเยอะเสียงระเบิดเนี่ย เราวิ่งผ่านมาถนนแพร่กษานะครับ คือเหตุเกิดที่กิ่งแก้ว 21 เราวิ่งมาถึงถนนแพร่กษาเพื่อมารับลูกค้านะครับ ปรากฏว่า ลูกค้าเขา พูดกับเราว่าเขาได้ยินเสียงระเบิดเสียงดังมากโอ้โหดังไปถึงแพร่กษาเลยนะครับ ดังไปถึงแพร่กษาเลยนะครับ ไกลมากนะครับ เหตุเกิดตามเนื้อข่าวจากเพจสมุทรปราการเนี่ยนะครับ ก็คือ เป็นเหตุเพลิงไหม้โรงงาน ผลิตโฟมและเม็ดพลาสติกนะครับ เนี่ยอันนี้นี่ลายนี้ยังส่งข่าวกันอยู่นะครับ อยู่ในซอยกิ่งแก้ว 21 นะครับ ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการควบคุมเพลิง ครับเนื่องจากโรงงานเนี่ย เป็น มีที่เก็บสารเคมีนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ว่า เป็นข่าวแบบข่าวด่วนนะครับ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันจะต้อง ไปรอฟังหน่วยงานราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาแถลงนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวด่วนที่เราผ่านไปเจอเราก็เลยขอยืมเลยขออนุญาตเอารูปภาพจากเพจสมุทรปราการเนี่ยมาส่งข่าวให้กับท่านผู้ชมนะครับ ว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ที่มันมีเสียงระเบิดดังมากและดังไปไกลมาก ก็ ขอขอบคุณ ภาพข่าวจากเพจสมุทรปราการบ้านเรานะครับ พอดีเราก็ผ่านมาแต่เราก็ไม่มีโอกาสได้เข้าไป ในพื้นที่ควบคุมนะครับ